สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองและผู้สนใจทุกๆท่าน เป็นอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้ราคาทองคำได้ทะลุแนว sideway trendline ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญขึ้นมา ขึ้นมาติดแนวต้านของ trendline ราย สี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งพันแปดร้อยหก เหรียญอยู่ หากยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้ราคาทองคำจะสามารถยืน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้หรือไม่ ถ้ายืนได้โอกาสที่ทองจะขึ้นต่อ เพื่อจะไปทดสอบแนวต้านถัดไป ก็มีค่อนข้างสูงนะครับ แนวต้านถัดไปก็รออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญครับ ส่วนแนวรับแนวรับที่รออยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เหรียญประมาณนี้ครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าราคาทองคำจะเกิดความผันผวนในวันนี้ขึ้นอีกหรือไม่ เนื่องจากสัปดาห์นี้จะมีตัวเลขประกาศที่สำคัญของสหรัฐอเมริกาทั้งสัปดาห์นะครับ และนักลงทุนทั่วโลกต่างก็รอคอยผลการประชุมที่แจ็คสันโฮลอยู่ครับ ดังนั้นในเวลานี้จึงเป็นการที่เราจะต้องเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ ผิดทางเราต้องยอม และเราต้องยอมรับในสิ่งนั้น เป็นโอกาสของการย่อลงเพื่อซื้อสะสมหน้าบายนะครับในช่วงนี้ เนื่องจากราคาทองคำ break trendline รายชั่วโมงขึ้นมาได้ ดังนั้นวันนี้แนะนำครับว่าหากราคาย่อตัวลงไปที่แนวรับที่ให้ไว้เราก็สะสมสถานะซื้อ buy นะครับ โดยมี stop loss เสมอนะครับ เนื่องจากราคาทองสัปดาห์นี้จะเกิดความผันผวนที่รุนแรงทุกวันนะครับ ตัวเลขเยอะมาก ดังนั้นต้องรอดูแนวโน้มดีๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ